การเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง มันสำปะหลังนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับทั้งเมล็ดและลำต้นนะครับ แต่การขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับไม่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรที่ปลูกเพื่อขยายผลสู่โรงงานแปรรูปหรือเพื่อการค้านะครับ เนื่องจากเมล็ดนะครับมีระยะฟักตัวประมาณ 2 เดือนทำให้ไม่สะดวกในการปลูกเพื่อการค้าและการปลูกโดยใช้เมล็ดในแปลงปลูกโดยตรงนะครับ ในระยะต้นอ่อนจะมีความอ่อนแอนะครับเจริญเติบโตช้าไม่สามารถแข่งขึ้นกับวัชพืชได้นะครับมีจำนวนต้นอยู่รอบน้อย ดังนั้นการขยายพันธุ์มันสำปะหลังด้วยท่อนพันธุ์นะฮะที่มีคุณภาพดีเยี่ยมมีผลทำให้ผลผลิตดีนะครับซึ่งมีการเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่มีข้อพิจารณาดังนี้นะครับการเตรียมท่อนพันธุ์นะครับลักษณะการสับท่อนพันธุ์นะครับโดยมีวิธีการสับตรงหรือสับเอียงนะครับรวมทั้งการใช้มีดหรือใช้เครื่องตัดหญ้านะครับติดใบมีดตัดนะครับไม่ทำให้ผลผลิตที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะครับการเลือกวิธีและอุปกรณ์ในการสับท่อนพันธุ์จึงอยู่กับความพร้อมของแรงงานและอุปกรณ์ที่มีอยู่นั่นเอง อายุของพันธุ์ที่เหมาะสมนะครับมันสำปะหลังเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ด้วยลำต้นนะครับโดยอายุของท่อนพันธุ์ที่เหมาะสมนะครับจะอยู่ในช่วง 8-12 เดือนนะครับซึ่งเมื่อนำไปปลูกจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่รอดถึง 90-94% นะครับขนาดของท่อนพันธุ์นะครับตัดท่อนพันธุ์ยาวขนาด 20 เซนติเมตรนะครับสำหรับปลูกในฤดูฝน และความยาว 25 เซนติเมตรนะครับสำหรับปลูกในช่วงปลายฤดูฝนนะครับมีตาไม่น้อยกว่า 5 ตาต่อต้นท่อนพันธุ์นะครับมีตาไม่น้อยกว่า 5 ตาต่อท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์จากลำต้นจะเจริญเติบโตดีกว่าท่อนพันธุ์จากกิ่งพันธุ์นะฮะควรเลือกต้นพันธุ์ใหม่สดไม่บอบช้ำไม่มีโรคและแมลงเข้าทำลายง่ายครับการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยธาตุอาหารนะครับแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะฮะ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร 10 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตรนะครับเพราะนะครับ 4T จะช่วยทำให้นะครับสารชีวภาพหรือฮอร์โมนเร่งรากทำให้มีผลผลิตและมีปริมาณแป้งในหัวที่แตกต่างกันนะครับจึงไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนในการหาท่อนพันธุ์ที่นำมาใช้ในการปลูกเป็นต้นเก่านะครับและนะครับสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานถึง 1 เดือนนะครับแนะนำให้นะครับใช้นะครับวิธีการแช่ท่อนพันธุ์นะครับด้วย 4T นะครับปริมาณนะครับ10-15 นาทีนะครับในการแช่ท่อนพันธุ์ตัวนี้ก็นะครับผมก็ทำการทดลองเองแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีผลดีมากๆเลยนะครับก็ขอแนะนำนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับเพราะนะครับ 4T นะครับจะช่วยทำให้ความงอกงามนะครับอยู่รอดสูงนะครับซึ่งแตกต่างกับการไม่แช่ท่อนพันธุ์เลยนะครับโดยนะครับการแช่ฮอร์โมนนะครับหรือปุ๋ยชีวภาพนะครับทำให้มีวิธีการดังกล่าวนะครับไม่สิ้นเปลืองนะครับและทำให้เร่งการเจริญเติบโตของต้นพืชได้ดีด้วยนะครับดังนั้นวิธีการนะครับที่ เราใช้แช่ท่อนพันธุ์นะครับในการตัดสดนะครับไม่เกินนะครับ15 วันนะครับเราต้องมีการวางแผนให้ดีนะครับในการตัดลำต้นและการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับต้นมันสำปะหลังได้มาจากพื้นที่ที่มีการขาดธาตุสังกะสีนะครับ Zn เมื่อนำต้นพันธุ์จากแหล่งที่ขาดธาตุอาหารดังกล่าวมาปลูกนะครับต้นมันสำปะหลังมักจะแสดงอาการขาดธาตุสังกะสีนะครับตั้งแต่ต้นอย่างเล็กนะครับวิธีการแก้ไขทำได้โดยการแช่ในสารละลายซิงค์นะครับทั้งนี้สามารถแช่ไปพร้อมกับสารเคมีป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับหรือหากไม่สะดวกในการแช่ท่อนพันธุ์นะครับสามารถฉีดพ่นธาตุอาหารดังกล่าวนะครับทางใบนะครับด้วย 4T นะครับใช้ดีมากๆเลยนะครับแนะนำสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามรับชมอยู่นะครับแนะนำให้ไปลองใช้ได้นะครับในอัตราส่วนนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ10 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตรนะครับในการฉีดพ่นตอนเช้านะฮะ ทุกๆเช้านะครับห่างกัน15 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่มันสำปะหลังนะครับเริ่มงอกจนถึง60 วันหลังปลูกเรามาดูในส่วนของการแช่ท่อนพันธุ์เพื่อป้องกันนะครับและการกำจัดเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังนะครับหากใช้ท่อนพันธุ์ที่มาจากแหล่งที่มีการระบาดของเพลี้ยแป้งนะครับมันสำปะหลังหรือในพื้นที่ปลูกโดยรอบนะครับการระบาดของเพลี้ยแป้งอยู่ก็แล้วนะครับควรแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับเพื่อป้องกันนะครับแมลงก่อนปลูกนะครับสารเคมีที่แนะนำนะครับก็คือนะครับใช้ 4T นะครับหรือว่านะครับใช้สารเคมีที่มีการป้องกันนะครับแมลงอัตราส่วนที่ใช้ในการแช่ท่อนพันธุ์นะครับก็คือจะมีพวกไทอะมิโนเซียมนะฮะ 25% นะครับมีอะมิแล้วก็จะมีนะครับอิมิดาโคลพริกนะครับ 70% นะครับมีไดโนทีฟูเรนนะครับ 10% นะครับ วิธีการผสมสารเคมีนะครับแช่ท่อนพันธุ์ทำได้โดยการผสมนะฮะสารเคมีใดชนิดใดชนิดหนึ่งนะฮะตามอัตราส่วนที่แนะนำนะครับแล้วแช่ท่อนพันธุ์นะครับทิ้งไว้ 5-10 นาทีเท่านั้นพอนะครับควรแช่นะครับ ไม่เกิน 10 นาทีนะครับเนื่องจากทำให้มันสำปะหลังแสดง การพวกสารเคมีนะครับทำให้สิ้นเปลืองเวลานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นะครับเมื่อแช่เสร็จแล้วสามารถนำไปปลูกได้ทันทีนะครับหรืออาจจะผึ่งลมไว้ให้แห้งก่อนก็ได้นะครับโดยปกตินะครับในการปลูกในพื้นที่1ไร่นะครับใช้น้ำแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยนะครับประมาณ80 ลิตรนะครับ เมื่อมีการแช่ท่อนพันธุ์ 3-4 ครั้งนะครับให้นำน้ำนะครับในถังแช่นะครับออกนะครับสามารถผสมในอัตราส่วนหรือความเข้มเท่าเดิมนะครับที่เทลงไปในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนั่นเองนะครับก็จะช่วยทำให้ กำจัดเพลี้ยแป้งที่ติดมากับท่อนพันธุ์นะครับและก็สารเคมีที่แทรกซึมไปในท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับหลังจากนั้นนะครับมันสำปะหลังของเราก็จะงอก นะครับแล้วสาร ฆ่าแมลงก็จะมีฤทธิ์นะครับป้องกัน การทำเข้าทำลายของเพลี้ยแป้งได้นั่นเองนะครับนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ รายการ G-P Channel นะครับวันนี้ก็ได้แนะนำนะครับวิธีการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับแล้วก็การเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลังให้กับคุณผู้ชมได้เตรียมตัวกันนะครับในช่วงนี้ก็ฝากโปรโมชั่นสำหรับ 4T ที่ใครที่สนใจนะครับในการที่จะนำ 4T ไปแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับก็ 4T 1 ช้อนนะฮะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ 4T 10 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ1ซองเพียง600 บาทนะครับ1ซองเพียง600 บาท3ซอง 1,500 บาทนะครับ1กล่อง10ซอง 4,500 บาทนะครับแถมฟรีเสื้อ1ตัวนะครับ1ซองสามารถใช้ได้ 15-20 ไร่นะครับผสมน้ำได้800 ลิตรเลยทีเดียวนะครับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาได้กันนะครับ 097-0250279 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ